กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนด้วยครับ มื้อนี้พากันมาจับปลาในหนองนี่ปลาตะเพียนพี่น้อง
เหมือนสิบ้านเนี้ยนี่
เบิ่งปลานี่ดึงปลานี่
เงานี่ไหม
นี่ กรมประมงสองคนนี่ สร้างประมงมาเองเนี่ยนี่เห็นปลาเห็นบ่เห็นปลา ปลาตะเพียน ตัวละขีด2ขีดนี่ละบ่ใหญ่ดอก
ปลาขาว
กำลังตะแซ่บ
ปลาขาว
ย่างกะแซ่บก้อยกะแซ่บ ต้มกะแซ่บ
ยี่ยังแซ่บ
ก็ได้กิน ปลากำลังงามๆพุ่นเต้นยวดๆพุ่น ปลาตะเพียนพุ่นตัวขาวๆอ่อนซ้อนบ่ เดี๋ยว ปลา2 เดือนเครื่องพี่น้องพอได้สนใจก็
ทักมาเจ้
<laughs>
พูดลูกหน่อยหลายตัว
สองตัวขีด
โอ้ลูกหน่อยหลายตัวนี่ลูกคนนี้ลูกมัน
ตัวละขีดก็มี กำลังพอดีพอดี มีแต่ปลาตะเพียนล้วนๆ
โอ้ผลไม่หอดทับทิมหน่อย
โอ้เดี๋ยวขึ้นมาเถอะวะ
ปลาเข็งก็มีปลาเข็งแม่ไข่
เก่งมี ฮะ
เอ้าบ่มีมองไปมันก็สิตำคือเก่าตัวเนาะ หมดบ่อเลยบ่บัดนี้ เฮ้ย
นี่ก็เสียด
แซ่บ
ยกขนาดเท่าหลักคักๆขนาดเด็ก
แสนลำบากเที่ยวมันจะมันขึ้นได้
ได้หลายเนาะ
มันรอดเด้ มันตัวน้อยอยู่ ดังหาเส้นไหม ดังเขามันไง
ลูกคนนี้หน่อย
บ่อปลาตะเพียน รอบๆก็มีแต่บ่อปลาเลยพี่น้องนี่ อันนี้การเกษตร คนอันนี้บ่อปลานิ่นพี่น้องนี่
ไปหาเห็ดมันแดดออก
คนปลานิ่นอันนี้ มีแต่บ่อปลาเลยพี่น้องคน เต็มอยู่
จะโทษว่าเดี๋ยว
คน
เอาครับ
แม่มันหยัง
ถ้าแม่นไปใส่อยู่ห่วยหน่อยเสี้ยนเนาะได้เสียซ้ำนี่เนาะ
จมขึ้นมาจมมาเบิ่งเบิ่งแน่มีบ่ปลานี่
2 บาทพ่อเลยขึ้นมา ก็ตาตายว่ะ2 บาทนี่พ่อได้แบกแรงแบกแรงของเงี้ยเลยชั่วทั้งสี่เลยบ่ต้องกดเลย
เดี๋ยวสิพาไปเอาปลาหมอซี่พี่
ขึ้นมา เอาขึ้นมาเบิ่งนี่สิเบิ่งนี่
มันมาแล้วคนอยากเบิ่งอยู่นี่ ครับเอา
โอ้
เขากล่องแล้วนะ
ยบักห่า
เอามาเบิ่งขึ้นมาเบิ่งดูจมขึ้นมาแน่
จะมาเสี้ยน
พี่เสือ
ยิ้มใส่กล่องมันเนี่ย
ปลาตะเพียนตัวงามๆ
ขี้ต้มปลายนาได้พอยี่หน่อย ขี้ต้มปลายนาเนี่ยคือจังกับปลา
คือบุญบังไฟนี่บ่
ของยังนี่ของยังเนี่ยของยัง
เอ้ยปลาแล้วผ้าด่างแดนจะมูจะบ่
เอาคือปลามันก็ตาย
คือปลาเข็งบ่คือตัวใหญ่แท้
บ่ได้ตายบ่ได้ตายด้วยนะ
โอ้ย
จ้อย
ตำปนเนาะ
เวลาก็ยังเวลาพี่ไหม
ฮะ
พี่ไหมขึ้นพุ่นบ่
บ่แล้วลากตุ้มตีนให้เพิ่นซื้อ
ไปกินดิ
บ่
หลายบ่เซียน
88 โลอยู่ละ
อยู่ตีนมันมีบ่
เย็นหรือบ่มี
ปลาเข็งแหม
กิน
ปลาเข็งจะว่าปลาเข็งเลี้ยงอีกแล้วนี่
พุ่นพุ่น
โอ้ปลาคอยไงนอน
ฮะ
เอามันไว้
โอ้ได้เสียเตะหางเนาะ
อืม
โอ้คือว่ะ โอ้ใหญ่อีหลีว่ะ
แม่ว่าได้เผาแล้วโอ้ปลา
กอดเอาค่ะแม่กอด
ปลาดุกปลาดุก
ดุกไง
ปลาดุกปลาดุกตัวน่ะ
เร็วกอดเอา
อีพอวิธีว่าปลาบ่เบือนขึ้นมา
ปลาดุกไงเนี่ย
ปลาดุกง่ายอย่าง
ปลาดุกปลาดุก
เอาออกกล้องน้ำเนี่ยเฮีย
รุดบ่
ถ่ายน้ำเนี่ยอยากออกคือกันในกล้องก็ได้
กินปลาหมดแล้วเนี่ย
ปลาดุกตัวนี้
บอยเอาทาง
เฮ้ย
ปลาดุกไง
ปลาดุกปลาดุกง่ายจังน่ะปลาดุกง่ายจัง
เออมันก็กินมาเลยตัวนี้ ปลานิ่นตัวนี้ปลานิ่น
เยอะขาด้วยนะไม่ได้รุ่นนี้
โอ้ยบ่ได้แหบซ้ำ
นั่นย้อนลงไปให้เสีย
ปลาดุกตัวน่ะ
ไอ้
อันนี้หน่อยอยู่นอก
เดี๋ยว
ปลาดุกตัวน่ะ
มันจะได้แหอยู่
เอาขึ้นมาแม่
โอ้ยเหลืองอ่อยๆอ่ะปลาดุกหน้าธรรมชาติบ่เนี่ย
มันบ่ออกแล้วมันเขาอันนั้นแล้วนั่นน่ะ
เหลืองดีขนาด
เขานี่หันแล้วว่าต้องออก
เขาเผาแล้วเขาเผาแล้วบอก
ปลาดุกดัง
ที่ว่าปลาบ่เบือนขึ้นมาต้องเอาพะแยงมากันนี่
มันบ่เบือนยังไงอันนั้นฝนตกมาแล้วเนี่ย
โอ้มันสิออกฟังพุ่นแล้ว
บืนบืนน้ำใสห้อง
ต้องเบือน
มันจัง
ฝนตกจากกับบืนขึ้นมาปั๊บแล้วป่า
โอ้ยสูตรเสียหน่อยปลาไฟ20ตัวน่ะ
บ่กินหรอก
มันกับกินน้ำกันธรรมดาเลยเว้ย
นึกไปไหม
ยกไปไง
มันเป็นสองตัว
ปลาถูกปลาพี่น้อง
ตัวเดียวบ่เซียน
มือกันสิ
นี่ตัวหนึ่ง
เออสองตัวนี่ลูกพี่ตัวนึงอยู่มุมนี่
แม่นบ่
สิเปล่าขึ้น
เออ
ไป
ปลาตะเพียนนี่มันตัวน้อยมันรอด
ไป
โจบใส่กระมังแล้ว โอ้ โอ้ผมไงเลยตัวนี้ เออเอาไปย่าง
ก็บ่ถือ ตายเป็นไหนตัวนี้หยาบ
ย่างโอ้นี่เดี๋ยวอยากกินแล้วย่างปลาปลาเค็งไงเรือ
คนเหรอ
ทำเจ้าเนาะ
หน่อยๆเดียว
โอ้แสดงว่าปลาออกเลย
รอดเบิด
ตัวเขา
เบิ่งงานมา
ส่วนมันหลายรอบเลยเฮ้ย
ปลาออกขาไง
มองมุมๆ
เออใส่ปลาพี่น้องมึงไง โอ้บ่ถือปานใดตัวนี้
สุดเสียหน่อยเนาะ
มันกวนมันหลายรอบแล้ว
เอ้
เอ้ยปลาบ่อนเต็มสระอยู่ตัวว่าโอ้ยนางนะสุดเสียหน่อย
ย
เอาปลดปลดอย่าโม้
เดี๋ยว
ถืออยู่ถืออยู่
ปลาคอพร้อมนะปลาคอยังบืนเร็วฝนตก
เราคือบ่ไปหา